ณบริษัทชั้นนำด้านการสร้างซอฟต์แวร์ เร็ก ซี อี โอ หน้าเลือด กับแบรด วิศวกรคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ กำลังถกเถียงกันด้วยอารมณ์ เรื่องธุรกิจกันอย่างดุเดือด หลังจากนั้นไม่นาน เร็กก็ได้เกิดอุบัติเหตุ ไฟฟ้าช็อตจนตายอย่างอนาถ สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพุง movie กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์ The X-Files ซีซั่นหนึ่ง ตอนที่เจ็ด ในชื่อตอนสมองกลวิปลาสให้ฟังกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังเปิดเรื่องที่สำนักงานใหญ่ของ เอฟ บี ไอ เจอรี่ อดีตเพื่อนร่วมงานของโมเดอร์ เขาได้มาหาโมเดอร์ และเขาก็ได้ขอร้องให้โมเดอร์ช่วยคลี่คลายคดีปริศนาคดีหนึ่ง ก็คือคดีการตายตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ คดีนี้คือ เดรก ซี อี โอ ของบริษัทผลิตซอฟต์แวร์รายใหญ่ ถูกฆ่าตายโดยการที่เขานั้นถูกไฟฟ้าช็อตอย่างรุนแรง โมเดอร์นั้นเขาก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยเพื่อนเก่าเขาทำคดีสักเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่าเจอรี่ในอดีตช่วงที่ทำงานร่วมกันกับโมเดอร์นั้น เขานั้นถือได้ว่าคบไม่ได้คนหนึ่งเลยทีเดียวครับ มีความทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูง แต่ดันทำพลาด เจอรี่นั้นได้ทำคดีพังคดีหนึ่ง เขาก็เลยโดนลงโทษ เจอรี่เขาจึงหวังให้โมเดอร์ช่วยทำคดีนี้ เพื่อที่จะได้ช่วยกู้หน้าให้กับเขาได้ จริงๆแล้วเจอรี่ก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ ว่าโมเดอร์นั้นคือนักสืบอัจฉริยะคนหนึ่งใน เอฟ บี ไอ เลย เขาได้พูดเกลี้ยกล่อมจนโมเดอร์นั้นช่วยเขาทำคดี เมื่อโมเดอร์และสการีเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ นั่นก็คือบริษัทผู้ผลิตซอฟต์แวร์รายใหญ่ พวกเขาก็ได้รู้สาเหตุการตายนะครับว่า แผงวงจรของประตูอัตโนมัตินั้นถูกสลับสายไฟ มันก็เลยทำให้ไฟฟ้านั้นลัดวงจร ประตูอัตโนมัติของห้องน้ำนั้นมันก็เลยเปิดไม่ได้ เดรกก็เลยจะใช้กุญแจไขเพื่อเปิดประตูห้องน้ำ แต่ว่าพื้นห้องน้ำที่เขาเหยียบอยู่นั้น ดันเต็มไปด้วยน้ำที่เจิ่งนอง เมื่อเขาใช้กุญแจไขที่ประตู มันก็ได้เกิดไฟช็อตขึ้นอย่างรุนแรง และมันก็ช็อตไปที่เดรก จนเขานั้นกระเด็นไปอัดผนัง ตายคาที่ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นโมเดอร์ก็ได้คุยกับหัวหน้ารปภของตึก และได้ถามหัวหน้ารปภว่า ตั้งแต่ที่โมเดอร์ก้าวเข้ามาในบริษัทนี้ โมเดอร์เขาก็สังเกตเห็นว่า บริษัทนี้ไฮเทคมากๆ เพราะระบบอำนวยความสะดวกทุกอย่างของตึกนี้ มันดูล้ำหน้าล้ำสมัยเอามากๆ เขาก็เลยได้ถามหัวหน้ารปภว่า ใครเป็นคนออกคำสั่งระบบอำนวยความสะดวกเหล่านี้ หัวหน้ารปภก็เลยได้บอกเขาว่า คนที่ออกคำสั่งพวกนี้นั้น มันคือคอมพิวเตอร์อัจฉริยะที่มีชื่อว่า ซี โอ เอส มันเป็นตัวควบคุมการสั่งการระบบทั้งหมดของตึกแห่งนี้ และโมเดอร์ก็ได้ถามอีกว่า แล้วมีใครบ้างที่สามารถออกคำสั่ง หรือเปลี่ยนแปลงคำสั่งของระบบ ซี โอ เอส ได้บ้าง หัวหน้ารปภก็เลยบอกกับโมเดอร์ว่า คนคนเดียวที่จะสามารถทำแบบนั้นได้ก็คือ แบรด เขาเป็นคนสร้างระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ ซี โอ เอส นี้ขึ้นมา ซึ่งเขาก็คือวิศวกรคอมพิวเตอร์ที่เถียงกันกับเด็กในตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ หลังจากนั้นโมเดอร์และสกาลีก็เดินทางไปหาแบรด เมื่อไปถึงบ้านของแบรด พวกเขาก็รู้ได้ว่าแบรดนั้นเขาร่ำรวยมาก เพราะบริษัทผู้ผลิตซอฟต์แวร์นั้นต้องจ่ายค่าตั๋วให้แบรดถึงปีละ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และเมื่อโมเดอร์และสกาลีเจอกับแบรด พวกเขาก็ได้แสดงตัวว่าเป็น เอฟ บี ไอ แต่แบรดเขาก็ไม่ได้แสดงอาการอะไร หลังจากรู้ว่าพวกโมเดอร์คือเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ แบรดเขาก็ได้บอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าพวก เอฟ บี ไอ ต้องมาสอบสวนเขาแน่ๆ แล้วเขาก็ได้เล่าว่า เขานั้นคือคนสร้างบริษัทผลิตซอฟต์แวร์ขึ้นมาเองกับมือ แล้วเขาก็ได้ขายมันต่อให้พวกนายทุน เขาก็ได้บอกอีกว่าเขานั้นเกลียดขี้หน้าเด็กที่เป็น ซี อี โอ มาก แต่ถึงจะเกลียดยังไง เขาก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะไปฆ่าเด็ก เพราะเขานั้นยังมีความสุขในการทำงาน ในการได้พัฒนาซอฟต์แวร์อัจฉริยะ ซี โอ เอส แค่นั้นเขาก็พอใจมากแล้ว และแบรดก็ยังได้บอกอีกว่า มันคงไม่มีใครสามารถแฮ็กเข้าไปในระบบ ซี โอ เอส ได้หรอก เพราะว่าระบบนี้มีระบบป้องกันสูงมาก ถ้าหากจะมีใครแฮ็กเข้าไปได้ มันก็คงมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้น และในคืนนั้นสกาลีเธอก็ได้พิมพ์บันทึกผลการสอบสวนทั้งหมด ลงในคอมพิวเตอร์ของเธอ แล้วพอสกาลีกำลังจะเข้านอน คอมพิวเตอร์ของเธอก็ดันเปิดเครื่องเองขึ้นมาซะดื้อๆ แฟ้มคดีที่เธอบันทึกถูกอ่าน แล้วพวกมันก็รู้แล้วว่าโมเดอร์และสกาลีกำลังสืบเรื่องอะไรกันอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น สกาลีก็ได้ตรวจไฟล์เสียงจากโทรศัพท์ที่โทรเข้าไปหาเร็กก่อนที่เขาจะตาย โดยนำมาเทียบกับไฟล์เสียงของแบรดตอนที่เขาไปสัมมนา ผลปรากฏว่าแถบคลื่นเสียงในไฟล์เสียงนั้นมันตรงกันพอดี ถึงแม้ว่าเสียงของแบรดตอนที่โทรหาเร็กมันจะผ่านอุปกรณ์ปรับแต่งเสียง แต่ว่าจังหวะการออกเสียงนั้นมันตรงกันกับเสียงของแบรดแทบจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ โมเดอร์และสกาลีเลยได้ลงความเห็นกันว่าแบรดก็คือฆาตกรที่แท้จริงนั่นเองครับ พวกเขาเลยจะพากันรีบไปจับตัวแบรด แต่ว่าเจอรี่อดีตเพื่อนร่วมงานของโมเดอร์นั้นก็ได้มาขอร้องพวกเขาว่าขอให้เขานั้นได้เป็นคนไปจับตัวแบรดเอง และขอให้เป็นผลงานของเขาคนเดียว เพราะคดีนี้มันอาจเป็นคดีที่จะตัดสินอนาคตการเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ของเจอรี่เลยก็ว่าได้ โมเดอร์เองก็ทำหน้าเบื่อๆแต่ก็เห็นแก่ความเป็นเพื่อน โมเดอร์ก็เลยยกให้เจอรี่ ตัดมาทางด้านแบรด เขาก็ได้พยายามที่จะเข้าไปในระบบของ ซี โอ เอส จากที่บ้านของเขาเอง แต่ทำยังไงเขาก็เข้าระบบไม่ได้ เขาเลยตัดสินใจเดินทางไปที่บริษัทผลิตซอฟต์แวร์ เพื่อที่จะเข้าไปในระบบ ซี โอ เอส ให้ได้ เจอรี่เองก็เดินทางมาถึงบริษัทผลิตซอฟต์แวร์เช่นเดียวกันครับ เขานั้นก็ตรงดิ่งขึ้นไปยังบนตึก เพื่อที่จะไปจับตัวแบรด เพื่อเอาเป็นผลงานให้ได้ แต่ว่าจู่ๆลิฟต์ที่เขาขึ้นไปก็ดันเกิดการขัดข้อง แบรดที่อยู่ในห้องควบคุม เขาก็เห็นเจอรี่ที่ติดอยู่ในลิฟต์ผ่านจากกล้องวงจรปิด เขาก็ได้พยายามแก้ไขระบบเพื่อช่วยเจอรี่ออกมาจากลิฟต์ แต่ว่าต่อให้แบรดจะทำยังไง ระบบ ซี โอ เอส มันก็ไม่ทำตามคำสั่งของเขาเลย แล้วสุดท้ายลิฟต์ที่เจอรี่อยู่ มันก็ได้ตกลงไปจากชั้นที่ สามสิบ ลงไปกระแทกพื้นชั้นแรกอย่างรุนแรง ทำให้เจอรี่นั้นตายคาที่ไปเลยครับ ต่อมาเมื่อโมเดอร์ได้ดูวิดีโอตอนที่เกิดเหตุ เขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่า แบรดไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ เพราะว่าโดยนิสัยแล้วมันจะไม่มีฆาตกรคนไหนมายืนอยู่หน้ากล้องในตอนที่ฆ่าเหยื่อ แต่ว่ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะแบรดดันมอบตัวแล้วบอกว่าตัวเองนั้นเป็นฆาตกร หลังจากนั้นโมเดอร์ก็ได้ไปหาแบรดที่ห้องขัง โมเดอร์ก็เลยได้ถามแบรดว่าทำไมเขาถึงต้องปกป้องระบบคอมพิวเตอร์ที่เป็นฆาตกรฆ่าคนแบบนั้น มันเป็นระบบที่อันตราย ทำไมเขาถึงยังเก็บมันเอาไว้ แบรดก็เลยได้บอกเหตุผลนะครับว่า เขานั้นตั้งใจสร้างและพัฒนามันมาตลอดทั้งชีวิตของเขา โดยเขาหวังว่ามันจะกลายเป็น เอ ไอ อัจฉริยะ คอยปกป้องภัยร้ายต่างๆให้หมดไปจากโลกนี้ แต่ว่าวันหนึ่ง กระทรวงกลาโหมก็ได้มาติดต่อขอซื้อระบบ ซี โอ เอส ของเขา แต่เขานั้นก็ไม่ยอมขายให้ เพราะเขาไม่อยากให้ระบบที่เขาสร้างมานั้น กลายเป็นอาวุธเข่นฆ่าผู้คนโดยเด็ดขาด แล้วโมเดอร์ก็ได้พยายามเกลี้ยกล่อมแบรดว่า ระบบ ซี โอ เอส มันเป็นระบบที่อันตราย และมันอาจสร้างภัยอันตรายร้ายแรงต่อมนุษย์ในอนาคต โมเดอร์ก็ได้รับปากกับแบรดนะครับว่า หากแบรดนั้นบอกวิธีทำลายระบบ ซี โอ เอส ให้เขา เขาจะเป็นคนทำลายมันเองด้วยมือของเขาเอง เขาจะไม่ยอมให้ระบบ ซี โอ เอส ไปตกอยู่ในมือของพวกกลาโหมโดยเด็ดขาด แบรดก็เลยได้สร้างไวรัสคอมพิวเตอร์ที่สามารถทำลายระบบ ซี โอ เอส ได้ มอบให้กับโมเดอร์ หลังจากนั้นโมเดอร์และสกาลีก็ได้เดินทางมายังบริษัทผลิตซอฟต์แวร์ เมื่อพวกเขามาถึงก็โดนต้อนรับจากระบบ ซี โอ เอส แบบจัดหนักจัดเต็ม โดยเริ่มจากมันได้ปิดประตูทับหลังคารถพวกเขา ต่อด้วยประตูอัตโนมัติ หากไปสัมผัสอาจโดนไฟฟ้าย่างสดได้ เมื่อพวกเขาหาทางเข้าไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ สกาลีเลยได้ปีนขึ้นไปในช่องระบายอากาศ เพื่อไปปลดล็อกประตูจากด้านใน แต่ระบบ ซี โอ เอส มันก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับ มันก็ได้ปล่อยลมแรงดันสูงมาตามท่อระบายอากาศใส่สกาลี่ จนทำให้สกาลี่นั้นปลิวไปตามท่อ จนไปใกล้กับพัดลมดูดอากาศ สกาลี่เธอเลยได้ใช้ปืนพยายามยิงที่พัดลมดูดอากาศให้มันพัง ส่วนทางโมเดอร์นั้น ขณะเขากำลังยืนรอสกาลี่เปิดประตูให้จากด้านใน จู่ๆหัวหน้ารปภ.ก็เปิดประตูออกมาเจอโมเดอร์พอดี พวกเขาเลยได้รีบไปที่ห้องควบคุมระบบเซิร์ฟเวอร์ของ ซี โอ เอส เมื่อมาถึงห้องเซิร์ฟเวอร์ของ ซี โอ เอส โมเดอร์ก็ได้เอาฮาร์ดไดรฟ์ที่มีไวรัสคอมพิวเตอร์ที่ทางแบรดให้มาเสียบเชื่อมต่อเข้าไปยังระบบ ซี โอ เอส เพื่อที่จะได้ทำลายระบบ ซี โอ เอส ทิ้ง หลังเสียบฮาร์ดไดรฟ์เข้าไป เมนูสำหรับเข้าระบบของ ซี โอ เอส ก็ได้เปิดขึ้น แต่ยังไม่ทันที่โมเดอร์จะได้ทำอะไรต่อ หัวหน้ารปภ.ก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา แท้จริงแล้วเขานั้นคือสายลับของกระทรวงกลาโหม เขาถูกส่งตัวมาเพื่อขโมยระบบ ซี โอ เอส ไปให้พวกรัฐบาล ซึ่งหัวหน้ารปภ.นั้น เขาได้แฝงตัวอยู่ในบริษัทผลิตซอฟต์แวร์นี้มานานแล้ว เขาพยายามใช้วิธีต่างๆเพื่อเจาะระบบ ซี โอ เอส แต่เขาก็ไม่เคยเจาะเข้าไปได้เลย เขาก็ได้แต่กล่าวขอบใจโมเดอร์เบาๆ แต่ว่าทันใดนั้นเอง สกาลี่ก็ได้บุกเข้ามาในห้องควบคุมพอดี ทำให้หัวหน้ารปภ.นั้นเผลอ โมเดอร์ก็เลยฉวยโอกาสปล่อยไวรัสทำลายระบบ ซี โอ เอส ทันที และไวรัสที่แบรดสร้างนั้น มันก็ได้ทำลายระบบ ซี โอ เอส ที่แบรดเป็นคนสร้าง จนสิ้นซากคามือโมเดอร์เลยครับ แล้วในตอนท้ายของเรื่องก็ได้มีคนมาคุยกับโมเดอร์ เขาก็ได้บอกโมเดอร์ว่าแบรดอาจถูกกลาโหมบีบบังคับให้สร้างระบบ ซี โอ เอส ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อแลกกับอิสรภาพของเขา เมื่อตัดมายังห้องเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทผลิตซอฟต์แวร์ ในขณะที่หัวหน้ารปภ.ให้คนมาเก็บเอาฮาร์ดแวร์ทุกอย่างของระบบ ซี โอ เอส ไป จู่ๆมันก็เหมือนกับว่าระบบ ซี โอ เอส นั้นมันยังไม่ตาย และมันกำลังเริ่มเปิดระบบกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับ แล้วก็จบลงไปนะครับสำหรับ The X-Files ในตอนนี้ทุกท่านดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ